สวัสดีจ้า สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับผมสองสี่บาทรับมีบอลมีบอลที่สวยมาแบ่งปันนะครับพี่ๆจะส่งไปรษณีย์หนึ่งต้นสองต้นห้าสิบบาทนะสามต้นจะส่งให้ฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะครับผมสนใจโทร add ไลน์เบอร์โทรด้านล่างนี้เลยศูนย์หกสี่เก้าสามหนึ่งศูนย์เก้าเก้าเจ็ดเดี๋ยวมีเบอร์โทรศัพท์สวยๆสวยๆน้องก้อยรับสายนะครับผมมาพี่เริ่มมาที่บอนอ่าบอนสีสวยไม้ร้อยของเรากันก่อนเนาะไม้ทุกต้นอยู่ในกระถาง ห้าจุดห้า นิ้วนะครับเดี๋ยวต้นไหนเป็นกระถางแปดไซส์ใหญ่เดี๋ยวผมแจ้งอีกทีเนาะ แต่ไม่มีไซส์เล็กกระถางสามกระถางสี่จะเป็น ห้าจุดห้า นิ้วเบิร์ดเลยครับพี่นะเริ่มกันที่ไม้ร้อยกันก่อนต้นนี้ครับพี่เพชรบ้านปทุมครับพี่นี่เลยหน้าให้สวยครับพี่ป้ายสวยป้ายแจ่มโบบาโบบาเลยนี่ครับเพชรบ้านประทุมจะหนึ่งร้อยบาทสวยสวยเลยร้อยเดียวครับพี่ร้อยเดียวสตาร์ทกันที่ไม้ร้อยเดียวกันก่อนเนาะอ่ะส่วนต้นนี้ราศีมีนด่างสวยอันนี้คือหน้าดั้งเดิมนะพี่เนาะหน้าดั้งเดิม original เลยราศีมีนหนึ่งร้อยบาทจ้ะงามงามเช่นกันครับพี่และด้านบน เทพอักษราครับพี่นี่เลยกาบด่างสวยวากิววากิวครับพี่ด่างรายวากิวใบร่างนี้ด่างหาบครึ่งกันเลยทีเดียวเชียวเทพอักษราครับพี่หนึ่งร้อยบาทจ้ะบอนกาบด่างบอนกาบด่างนี่เลยสวยๆแล้วก็มีหง หงทองหงทองครับพี่นี่เลยด่างสวยจัดหน้าชมพูเปิดหน้าทองมาแล้วเรียบร้อยเรียบร้อยครับพี่หงทองทองสมชื่อครับพี่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทจ้ะนี่เลยเปิดหน้าทองมาแล้วสวยๆหงทองจ้าณรินทิพย์ครับพี่ ไม้สวยๆนี่เลยด่างแจ่มๆณรินทิพย์ครับพี่นี่เลยไม้ด่างสวยเป็น อ่าใบหอกนะใบหอกด่างใบหอกด่างหนึ่งร้อยบาทจ้ะร้อยเดียวณรินทิพย์ครับพี่นี่เลยสวยๆนี่เลยใครชอบไม้ฟอร์มพุ่มไม่สูงโยงไม้ตัวนี้ครับพี่ณรินทิพย์เนาะ สวยๆเลยอาเพชรเจ็ดสี เดี๋ยวเดี๋ยวหมุนก่อนครับไปติดต้นนี้ติดต้นนี้เพชรเจ็ดสีครับพี่นี่เลยด่างๆครับพี่ไม้เรอมตะในตำนานของเรานั่นเองหนึ่งร้อยบาทจ้ะเพชรเจ็ดสีนี่เลยขอบใบตัดด่างออกอมม่วงสวยนะพี่เนาะเพชรเจ็ดสี ร้อยเดียวจ้ะร้อยเดียวเพชรเจ็ดสีอ่าวางก่อนครับพี่มาด้านนี้ครับผมมา อันนี้มี อ่าเพชรบ้านปทุมอ่าสวยๆต้นนี้แล้วกันครับพี่เนาะเพชรบ้านปทุมหนึ่งร้อยบาทต้นที่สองครับพี่ต้นที่สองเนาะ สวยๆเช่นกันจ้ะหรือจะเป็นเพชรบ้านปทุมหนึ่งร้อยบาทต้นที่สามครับพี่หนึ่งสองสามหรือพี่ๆท่านไหนอ่าเลือกไม่ได้นะพี่หรือว่าเอ้ยยังไงก็ได้พี่คงง่ายๆให้ให้พ่อค้าหรือให้แม่ค้าให้น้องก้อยเลือกให้ก็ได้ครับพี่เนาะแต่ผมขึ้นต้น number ให้หรือหรือจะล็อกต้นก็ได้นะใส่ใส่ number มาให้เรียบร้อยแล้วครับพี่หนึ่งสองสามเพชรบ้านปทุมนะจ๊ะพี่จ๋าอ่าต้นนี้ครับผมใบกลมด่างเหลืองทองครับพี่หยกจักรพรรดิครับพี่นี่เลยใบกลมด่างเหลืองทองน้องชื่อว่าหยกจักรพรรดิจากสวยๆสองร้อยบาทครับพี่ไซส์ใหญ่ต้นโตล้น ห้าจุดห้า แล้วจ้ะสองร้อยบาทหยกจักรพรรดิใบกลมด่างเหลืองทองจ้า อ่าเทราปตีด้านในครับพี่มาหนึ่งร้อยบาทครับผมเทราปตีหน้าสวยๆครับพี่หน้าสวยร้อยเดียวจะร้อยเดียวเทราปตีและต้นนี้สีเรื่องงามเปิดหน้าด่างเหลืองสวยมาแล้วเดี๋ยวกัดเม็ดแดงสวยในตอนโตอีกทีนะพี่เนาะตอนนี้ขอให้ด่างแบบนี้ก่อนหนึ่งร้อยบาทจ้ะ เทราปตีจ้า อ่าพรหมพิมาน นี่เลยครับพี่เอาไปเลี้ยงไปปั้นกันต่อแต่คือความป้ายสวยนี่คือน้องป้ายแจ่มครับพี่ป้ายทุกใบเลยพรหมพิมานหนึ่งร้อยบาทครับพี่หน้าสวยๆเข้มเข้มครับพี่การันตีแม่พันหนึ่งหมื่นสองพันบาทในยุคมันครับพี่หมื่นสองแม่พันสวยแน่นอน <laughs> อ่ะหนึ่งร้อยบาทครับพี่พรหมพิมานครับพี่นี่เลยคัดให้ แจ่มแจ่ม ทองสยามครับผมสวยสวยครับพี่โบบาบาโบต้นนี้ขอสองร้อยบาทจัดโปรปีใหม่ไปแล้วกันครับพี่นี่เลยหน้าเหลืองส้มทองสวยๆทองสยามหน้าต้นนี้เข้มปัดเลยพี่เข้มปัดเลยสองร้อยบาทจ้ะจัดไปงามงามทองสยามหน้าเข้มเข้มจ้า วิมานดินต้นไหนต้นไหนต้นไหนดีต้นนี้แล้วกันครับพี่อ่ะเดี๋ยวขึ้นมันมีตรงนี้ต้นหนึ่งนะพี่อ่ะต้นนี้ก่อนวิมานดินสวยๆเข้มๆเช่นกันครับพี่หนึ่งร้อยบาทครับพี่ต้นที่หนึ่งต้นที่หนึ่งวิมานดินหนึ่งร้อยบาทต้นที่หนึ่งเนาะนี่เลยครับพี่สวยเข้มอ่ะหรือยังไม่โดนใจ นี่เลยจัดไปครับพี่วิมานดินต้นที่สองต้นที่สองครับพี่นี่เลยจากสวยๆเช่นกันต้นที่สองครับพี่หนึ่งร้อยบาทร้อยเดียวเช่นกันวิมานดินต้นที่สอง มาทางด้านนี้นี่คือแบบใบโบกสะบัดเลยนะพี่เนาะช่วงนี้ก็โอ้โหอากาศหนาวมาแบบงงๆเลยตอนแรกว่าไม่หนาวนะพี่เนาะหนาวเสยเลยเมื่อวานนี้ครับพี่เนาะก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับลมหนาวมาแบบบ่ทันตั้งโตผมจะขึ้นอะไรเนี่ย ฉัตรธินกรเออด้านในแล้วกันครับพี่นู่นเลยไซส์ใหญ่ผมให้ไซส์ใหญ่ลดลดห้าเลยใบกลมครับพี่นี่เลยจ้ะ สวยๆครับพี่ใบกลมมันเงาฉัตรธินกรหนึ่งร้อยบาทครับพี่ร้อยเดียวจะใบกลมมันเงาฉัตรธินกรร้อยเดียวครับผมและ อ่าปักษาพนาวันครับพี่มันกาบขาวนี่เลยมันกาบกัดขาวมาแล้วสวยๆครับพี่ นี่จ้ะนี่จ้ะนี่จ้ะ ปักษาพนาวันหนึ่งร้อยบาทจ้า สวยแจ่มจึ้งครับพี่กับต้นนี้น้องชื่อสยามนฤมิตรากยาวให้เลยครับพี่สวยๆ ห้าจุดห้า นิ้วครับพี่เดี๋ยวขึ้นให้เลือกกันตรงนี้อ่ะต้นแรกก่อนแล้วกันเนาะต้นแรกก่อนสยามนฤมิตออกแดดจะประมาณนี้นี่เลยหน้ายังเข้มยังแจ่มยังเด็ดครับพี่เจ็ดร้อยบาทต้นที่หนึ่งครับพี่สยามนฤมิตสวยจัดนี่เลยประหลัดบอกขนาดประหลัดลาออกจากวงก็กลับมาบอกว่าสวยจัดใบใหม่ล่าสุดใบนี้ใบนี้ครับพี่นี่เลยสวยๆหนึ่งอ่ะ <laughs> ต้นที่หนึ่งเออจะหนึ่งร้อยเจ็ดร้อยบาทต้นที่หนึ่งต้นที่หนึ่งสยามนฤมิตครับพี่ สยามนฤมิตสวยๆครับผมมาต้นนี้ก็แจ่มครับพี่เจ็ดร้อยบาทต้นที่สองครับพี่นี่เลยโอ้ยหลอดใหม่มาแล้วใบนี้เพิ่งกลางหลอดใหม่มาแล้วสวยแจ่มโตไวครับพี่เจ็ดร้อยบาทต้นที่สองสยามนฤมิตจ้า ต้นที่สามมากันต่อครับพี่เรื่อยๆมาเรียงๆครับพี่ต้นนี้จ้ะสามอ่าต้นที่สามเออเจ็ดร้อยบาทต้นที่สามสยามนฤมิตครับพี่สวยแจ่มนี่แหลมเลยจ้าจัดไปจัดไปเนาะงามๆครับผมสยามนฤมิตและด้านในตรงนี้ตรงนี้ครับพี่ไซส์ใหญ่ต้นโตแม่พันธุ์แล้วละกันที่มีตัวนี้คือเอาไปลงกระถาง แปดได้แล้วสวยๆเลยครับพี่บับเบิลบีนี่เลยหน้าสวยเม็ดแจ่มเม็ดขาวชมพูมาแล้วครับพี่หลอดใหม่มาแล้วเช่นกันสามร้อยห้าสิบบาทครับพี่บับเบิลบีใหญ่ ห้าจุดห้า นิ้วล้นล้นหลอดใหม่ด่างครึ่งเลยพี่เขียวด้านบนเหลืองด้านล่างนี่เลยจ้ะสวยๆสามร้อยห้าสิบบาทบับเบิลบีใหญ่ล้นล้นกล้องจ้า ด่างสวยๆโบ๊ะบ้าบ้าโบ๊ะครับพี่มะนีจันครับพี่นี่เลยเม็ดสีก็เริ่มมาแล้วขอให้เปิดด่างแบบนี้มาก่อนใบใหม่ล่าสุดอ่าฮาฟเคิงฮาฟเคิง อ่ามณีจันทร์มณีจันทร์สวยๆครับพี่สองร้อยบาทจ้ะด่างสวยแจ่มจึ้งเลยยิ่งโตยิ่งสวยไม้ต้นนี้เนาะมณีจันทร์เดี๋ยวกัดเม็ดชมพูกระจายมาตัดความด่างสวยมากครับพี่นี่จัดไปสองร้อยบาทอ่ะต้นนี้หน้าสวยเข้มนี่เลยสวยเข้มดุดันไม่เกรงใจใครไซส์ใหญ่ต้นโตร้นๆกระถาง ห้าจุดห้าอ่าเมืองนครชุมอ่าเมืองนครชุมนี่เลยครับพี่หน้าเข้มเข้มแบบนี้แบบนี้ครับพี่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทอันนี้ใหญ่ล้น ห้าจุดห้า แล้วจ้ะพี่ต้นที่หนึ่งเนาะเดี๋ยวผมขึ้นนี่ด้านข้างนี้ก็สวยหนึ่งร้อยห้าสิบบาทต้นที่หนึ่งครับพี่เมืองนครชุมอ่ะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทต้นที่สองครับผมนี่เลยหน้าเข้มเข้มเช่นกันเช่นกันจากเมืองนครชุมหนึ่งร้อยห้าสิบบาทต้นที่สองครับพี่นู่นหลอดใหม่มาแล้วจ้ะหลอดใหม่กำลังมาหลอดใหม่กำลังมาเนาะ สวยๆเข้มๆต้นที่สองและต้นนี้ อ่าทองสยามครับพี่ผมขึ้นไปแล้วต้นหนึ่งนะอ่ะต้นนี้ก็สวยต้นนี้ก็สวยนี่เลยทองสยามสวยแจ่มครับพี่สองร้อยบาทครับพี่ต้นที่สองต้นที่สองนี่เลยหลอดใหม่กำลังกลางยังกลางไม่สุดจ้ะงามงามทองสยามสองร้อยบาทต้นที่สองหน่อเทพการเวลาจ้ามาแยกหน่อครับพี่ใบกลมบล็อกนาสวยเหลือหน่อเดียวแล้วเหลือหน่อเดียวแล้วรีบจับรีบจองครับพี่เบิร์ดแล้วเบิร์ดเลยครับพี่เป็นไม้หน่อเนาะเพราะว่าต้นเล็กที่เป็นชิ้นผ่ายังไม่มีแบ่งนะพี่ยังไม่มีแบ่งผ่าไปแล้วยังไม่งอกจ้ะมีแค่ไม้หน่อแบ่งนะจ๊ะนี่เลยเทพการเวลาครับพี่ไม้แยกหน่อ หนึ่งพัน บาทจ้ะใบกลมสวยสวยครับพี่นี่เลยโตมาแจ่มแหลมแน่นอนเปิดหน้าแบบนี้ไม้หน่อซะด้วยเด้อพี่หน้าสวยโตไวจ้ะ ห้าจุดห้า นิ้วล้นล้นจ้ามาต่อกันที่ด้านข้างกันนี้ครับพี่ สวยแจ่มต้นนี้คือนี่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 มืดเนี่ย บังเกิดเกล้าครับพี่นี่เลยลูกของสยามนฤมิตนี่เลยครับพี่ป้ายสวยใบตึงอ้วนกลมครับพี่ บังเกิดเกล้าสามร้อยบาทครับพี่สวยๆหน้าเข้มๆฟู ห้าจุดห้า นิ้ว แจ่มจัดต้นนี้ครับพี่บังเกิดเกล้าจ้า ฉายาฉายาไม้สวยพันหน้าต้องต้นนี้ต้นนี้ครับพี่นี่เลยจ้ะศิราหุ้มทองครับพี่พี่ดูความอ่าด่างหลากสีของเขาแล้วกันนะพี่เนาะนี่เลยสมกับฉายาไม้พันหน้าไม่ว่าจะด่างขาวชมพูหน้าด่างแดงหน้าแบบอย่างนี้เปิดเปิดอ่าด้านด่างเหลืองมาด้วยนะพี่เนาะสวยๆจ้ะอาศิราหุ้มทองครับพี่ฉายาไม้สวยพันหน้าครับผมสองร้อยบาทจ้ะต้นนี้ด่างสวยๆหลากสีหลากสีครับพี่หน้าแดงเหลืองทองเนาะแจ่มๆสองร้อยบาทศิราหุ้มทองครับผมด้านนี้ทองสยามแงะไปก็ต้องเอ๊ะครับพี่สำหรับต้นนี้เนาะสวยอีกแล้วนี่จ้ะสองร้อยบาทต้นที่สามอ่าขึ้นไปแล้วสองต้นต้นนี้ต้นที่สามครับพี่ทองสยามหน้าสวยครับพี่หนึ่งสองสามเลือกเอาเด้อครับพี่ชอบหน้าไหนก็จัดต้นนั้นนะพี่ชอบชอบหน้าไหนจัดหน้านั้นเนาะแต่จริงหน้าเดียวกันแหละ <laughs> สวยเหมือนกันเลยสามต้นเนาะกินกันไม่ลงครับพี่อ่ะยกทั้งสามต้นก็ได้นะสองร้อยบาทสวยๆครับพี่ราคาเบาๆทองสยามครับพี่ต้นที่สาม สองร้อยบาทต้นนี้เลยจ้า และบังเกิดเกล้าอ่ะจัดให้อีกหนึ่งครับพี่ขึ้นไปแล้วหนึ่งจัดให้อีกหนึ่งต้นนี้ครับพี่บังเกิดเกล้าอ้วนกลมใบใหญ่ใบตึงครับพี่ลูกสยามอ่ะบังเกิดเกล้าสามร้อยบาทครับพี่ต้นที่สองนะพี่นี่เลยลงกระถางแปดได้แล้วหลอดใหม่มาแล้วครับพี่เบอร์เรอร์เบอร์เรอร์บังเกิดเกล้าต้นที่สองครับผม และต้นนี้ครับผม เพชรแสนเพชรแสนเพชรแสนมณีครับพี่นี่เลยตระกูลไม้เหลืองครับผมเพชรแสนมณีด่างเหลืองแจ่มครับพี่นี่เลยกระดูกแดงมาแล้วสวยๆหลอดใบมาแล้วนี่เลยด่างรับประกันแน่นอนครับพี่มาสวยขนาดนี้ทุกใบเนาะไม่มีหลุดแน่นอนห้าร้อยบาทครับพี่เพชรแสนมณีสวยสวยจะต่อกันที่ต้นนี้ครับพี่ไม้เหลืองตัดม่วงศิราแผงสอดหน้าเข้มปัดต้นนี้โอ้โหลมลมลมครับพี่นี่ดูใบโยกโบกสะบัดกันเลยทีเดียวเชียวอ่ะศิลาแผงสอนครับผม สวยๆเจ็ดร้อยบาทครับพี่เหลืองตัดความกระดูกม่วงมาเลยเข้มๆแบบนี้ครับพี่นี่เลยสวยๆอนาคตไกลหลอดใหม่มาแล้วต้นนี้เจ็ดร้อยบาทศิราแผงสอนจ้า วางกันก่อนมาทางที่ด้านนี้ครับพี่หน้า หน้าหน้าหน้าแดงหน้าแดงเออหน้าแดงเข้มปัดครับพี่เมืองเกาะเกร็ด แผงแดงครับพี่นี่เลยหน้าแดงเข้มปัดเขียวตัดแดงแจ่มๆเปิดตู้มานี่คือ เป็นไม้หนึ่งต้นที่สะดุดตามากครับพี่ต้นนี้จัดไปครับผมเมืองเกาะเกร็ด แผงแดงครับพี่สามร้อยห้าสิบบาทจ้ะนี่เลยหน้าเข้มปัดเดี๋ยวผมให้เออรอรอรอพี่ดูหลอดพี่ดูหลอดนี่ความแดงครับพี่เป็นไง ตั้งแต่ตั้งแต่ยังเป็นหลอดอะแดงเป็ดเลยแดงเป็ดเลย <laughs> เข้มจริงต้นนี้ครับพี่อ่ะเมืองเกาะเกร็ดแผงแดงสามร้อยห้าสิบบาท ห้าจุดห้า นิ้วใหญ่ๆล้นๆครับผมใหญ่ๆล้นๆเนาะซันเซ็ตอ่า ซันเซ็ตสกายครับพี่นี่เลยหน้าสวยๆเข้มๆแจ่มๆครับพี่นี่เลย ส้มเหลืองทองป้ายความตัดน้ำตาลสวยๆต้นนี้ครับพี่ห้าร้อยบาทจ้ะล้นล้นฟูฟู ห้าจุดห้า นิ้วครับพี่ซันเซ็ตสกายไม้แร่ ไม้ใหม่ไม้แจ่มนี่ห้าร้อยบาทสวยๆครับพี่นี่เลยต้นนี้หน้าเข้มมากหน้าเข้มมากเอาวางก่อน มากันที่ด้านนี้มีเทพพระสุธาครับพี่สวยๆสองต้นนี้สวยจริงๆไม่ลงผมขึ้นที่สองต้นเลยแล้วกันเทพพระสุธาครับพี่นี่เลยจ้ะด่างสวยๆแจ่มแจ่มนี่เลยไม้เหลืองบอลกลับเหลืองนะพี่เนาะหลอดใหม่กลางมาแล้วนี่ให้ดูความด่างครับผม ด่างสวยทุกใบไม่มีหลุดสองร้อยห้าสิบบาทต้นที่หนึ่งครับพี่เทพพระสุธาเทพพระสุธาสองร้อยห้าสิบต้นที่หนึ่ง และเทพพระสุธาสองร้อยห้าสิบบาทต้นนี้ครับพี่ต้นที่สองนี้ผมบอกเลยว่าสวยกินกันไม่ลงจริงๆนี่เลยอันนี้ใบใหม่ก็เพิ่งกลางนะพี่นี่เลยหยดน้ำตรงสะดือใบบอนใบบอนนี่จ้ะสองร้อยห้าสิบบาทเทพพระสุธาต้นที่สองต้นที่สองครับพี่ต้นที่สองเนาะและผมมีเท วาหน้าสวยๆไซส์ใหญ่ๆแช่เอาไว้อยู่ในตู้เย็นนั้นแนวพาไม่เกี่ยวกับตู้เย็นครับพี่คล้องจองกันเฉยๆหน้าสวยไซส์ใหญ่ใช่ไหมแช่เอาไว้อยู่ในตู้เย็นไม่เกี่ยวอะไรกับเอาไปแช่ตู้เย็นนะพี่เนาะอ่ะต้นนี้เทวาอาภิรักษ์โอ้โหโยกไปโยกมาครับพี่ลมพัดตึ้งครับพี่ลมแรงมากลมแรงมากหกร้อยบาทต้นนี้หน้าสวยๆครับผมนี่เลยไม้เหลืองหน้าแจ่มหน้าเก็บอีกหนึ่งต้นไม้แรงอีกหนึ่งต้นจากเทวาอภิรักษ์หกร้อยบาทครับพี่นี่เลยใหญ่ร้น ห้าจุดห้า สวยๆเลยจ้า อ่า มันจะขึ้นอะไรอ๋อออฟออฟออฟด้านในครับพี่เอื้อมเอื้อมเอื้อมออฟติมัสครับพี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่เลยผมบอกเลยว่าออฟติมัสบ้านนี้ครับพี่หน้าสวยสุดทุกต้นครับพี่แจ่มแจ่มนี่เลยเปิดหน้าทองนี่สว่างสว่างมาเลยหลอดมาครับพี่โอเคด่างสวยทุกใบแน่นอนครับพี่ออฟติมัสสวยๆหน้าทองสะดือแบบว่ากระดูกแดงๆนะพี่เนาะหน้าเข้มเขาเรียกว่าหน้าเข้มหน้าเข้มห้าร้อยบาทต้นที่ หนึ่งครับพี่ต้นที่หนึ่งออฟติมัสครับพี่ห้าร้อยบาทต้นที่หนึ่งหน้าสวยเข้ม แจ่มสุดๆอ่ะต้นที่สองตามกันมาเลยครับเพื่อนเนี่ยตามกันมาเลยครับพี่ตามกันมาเลยนี่จ้ะ ออฟติมัสหน้าเข้มๆห้าร้อยบาทต้นที่สองครับพี่ตามกันมาตามกันมาจ้ะหน้าสวยๆผมผมเอียงดูหลอดโอเคพี่ดูหลอดให้ดูหลอดหลอดนี่ เขียวตัดเหลืองมาเลยครับพี่เขียวตัดเหลืองแจ่มมาตั้งแต่เป็นหลอดเลยหลอดใหม่สวยสุดจัดประหลัดบอกแน่นอนต้นนี้ห้าร้อยบาทต้นที่สองออฟติมัสจ้า มาครับพี่ต้นนี้เทวาอภิรักษ์ขึ้นให้เลือกครับพี่เผื่อต้นเมื่อกี้ยังไม่โดนใจหรือถ้าโดนใจต้นเมื่อกี้ย้อนกลับไปครับพี่อ่ะต้นนี้เทวาอภิรักษ์ครับพี่หกร้อยบาทต้นที่สองออกแดดนี้เลยแจ่มสว่างสว่างหลอดใหม่เหลือง เหลืองสว่างมาเลยครับพี่หลอดใหม่ด่างสวยเลยแหละมาหกร้อยบาทต้นที่สองเทวาอภิรักษ์ครับพี่นี่เลยเด็ดเด็ดครับผมต้นที่สองจากต้นที่สอง แดงดำหน่อยอ่ามิ่งมงคลแผงครับพี่นี่เลยแดงตัดดำเข้มจัดต้นนี้ครับพี่นี่เลยมาสายมูเลยใครพระศุกร์เข้าพระเขาพระเสาพระศุกร์เข้าพระเสาแทรกเออ จันลวนจันลวนหลอดดำครับพี่หลอดดำสวยออกมาเลยนี่จ้ะมิ่งมงคลแผงแดงตัดดำครับผมสวยๆสี่ร้อยบาทครับพี่ต้นที่หนึ่งใหญ่ล้นฟู ห้าจุดห้า แล้วไซส์ใหญ่ต้นโตโอ้โหเฮด้านข้างครับพี่นี่เลยจ้ะหลอดสวยเลยแหละหลอดดำแดงออกมาเลยครับพี่นี่เลยจ้ะต้นที่หนึ่งเนาะต้นที่หนึ่งต้นที่หนึ่งเพราะว่ามีตรงนี้แจ่มๆหนึ่งต้นนี่สี่ร้อยบาทต้นที่สองครับพี่สวยเข้มแจ่มแจ่มเช่นกันจ้ะนี่เลยมิ่งมงคลแผงนะพี่สี่ร้อยบาทเนาะ ต้นที่สองต้นนี้ต้นที่สองต้นที่สองต้นที่สองนี่แหละต้นที่สองอ่าสวยๆจ้ะเหนือดวงแดงแป๊ดหลอดใหม่ครับพี่กลางมายังไม่สุดก็แดงแป๊ดขนาดนี้แล้วผมยกให้ดูดีกว่าว่าใหญ่เด้นี่จ้ะเหนือดวงสี่ร้อยบาทครับพี่ต้นนี้ใหญ่ล้น ห้าจุดห้า แล้วหน้าแดงแดงแดงเข้มปัดหลอดใหม่ก็แดงแดงยังกลางไม่สุดครับพี่นี่เลยกลางมาแล้วนิดนึงสี่ร้อยบาทครับพี่เหนือดวงใหญ่ล้น ห้าจุดห้า แจ่มแจ่มงามงามจ้านี่เลย คือเอาไปนี่คือพี่เอาไปเลี้ยงอีกนิดนึงนี่อัพลงกระถางแปดได้แล้วเนี่ยสี่ร้อยบาทเหนือดวงจะเหนือดวง ด้าน โน้นเดี๋ยวผมเปิดมุมนี้ดีกว่าครับพี่ผมเห็นอ่าแม่ฟ้ากับเกสรสวยๆ สวยไหมอ่ะให้ดู เกสรภูมิลินครับพี่เกสรภูมิลินหน้าสวยไซส์ใหญ่ต้นโตอันนี้ล้น ห้าจุดห้า พี่เอาไปยกลงกระถางสิบได้แล้วเกสรภูมิลินใหญ่ครับพี่ต้นนี้ขอเจ็ดร้อยบาทจากไซส์ใหญ่แม่พันธุ์หน้าสวยสวยครับพี่นี่เลยใหญ่จริงครับพี่เอาไปยกกระถางสิบได้แล้วว่ากระถางนี่ผมตั้งมุมนี้กระถาง ห้าจุดห้า ที่มองไม่เห็นแล้วมิดกระถางแล้วมิดกระถางเจ็ดร้อยบาทครับพี่แม่พันธุ์เกสรภูมิลินไซส์ใหญ่ต้นโตและต้นนี้ แม่ฟ้าหลวงครับพี่อันนี้ไซส์ใหญ่แม่พันธุ์เช่นกันครับพี่นี่เลยหน้าชมพูเหลืองทองผมยกออกมาให้ดูครับพี่แม่ฟ้าหลวงใหญ่สามร้อยห้าสิบบาทต้นที่หนึ่งอันนี้แบ่งแม่พันธุ์เลยนะพี่น้องเพราะว่าไซส์ใหญ่ไม้มีหัวแล้วจ้ะ แม่ฟ้าหลวงสามร้อยห้าสิบบาทต้นที่หนึ่งครับพี่ต้นหนึ่งก่อนเนาะหน้าชมพูเหลืองทองสวยสี่ครบเลยไม้หนึ่งต้น ต้นนี้ก็สวยครับพี่ต้นนี้ก็สวยนี่จ้ะ นี่แม่ฟ้าหลวงใหญ่แม่พันธุ์ต้นที่สองครับพี่นี่จ้ะสามร้อยห้าสิบบาทต้นที่สองหน้าด่างขาวชมพูเหลืองทองเหลืองส้มทองนะพี่เนาะนี่จ้ะสามร้อยห้าสิบบาทต้นที่สองไซส์ใหญ่ด้านข้างครับพี่นี่เลยเบิ่มเบิ่มแม่พันธุ์แม่ฟ้าหลวงต้นที่สองสวยๆเลยจ้า อ่าสนใจต้นไหนกิ้งกลางกลางกิ้งนะพี่เบอร์โทรแอดด้านล่างนี้นะครับผมนึกถึงบอนสีสวยนึกถึงสอง สาม สี่บารมีบอนนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีปีใหม่ล่วงหน้าด้วยนะครับพี่ๆสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ